โอ้ คุณป้อหา เดาเดอะ เดาเดิบ เดา เปิงกะ โอ้ ใจจะ
สวัสดีครับ พ่อเอกนะครับ วันนี้ตื่นเจ๊าครับ จะไปจอมป๋าบ่อเจ๊ติ๋มนะครับ แถวกาดหนองไคนะครับ เลยกาดหนองไคไป ไปเลยครับ วันนี้จะมีผลงานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะครับผม ไปครับ ไปลุ้นด้วยกัน นี่ครับ บรรยากาศของบ่อนะครับ บ่อเจ๊ติ๋มนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ ก็จอมได้ทั้งหลิวและก็สะปิ๋วนะครับ มีทั้งปลาดุกปลานิลนะครับ ใครที่ชอบสะปิ๋วนะครับ ทอยลิ่งหรือว่ายืดทิชชู่อย่างนี้ก็มาลองได้นะครับ วันนี้พ่อเอกก็มานั่งโม่หัวบ่อนะครับ ตางเข้านี่เลย ครั้งแรกครับ มาครั้งแรก โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ
ขนาดกินละ โดนละ โดนละ
ปลาตัวแรก ห้ามตักครับ ห้ามตัก <laughs> ปลาตัวแรกฟังตักเตื้อวะ เออ มันเข้ามาเพียเนาะ เปิ้งกะ ใจจะขาด หมาน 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 โอ้ เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์ โอ้
แล้วก็
เดาเดอะเดาเดิบ เดาเดอะเดาเดิบ
ตัวแรกก็โดน
เอาก่อน เอา ว่านี่มันจะตี้ปอยรู้นี่ อันนี้ใหญ่
เป็นปากเหรอ
อันนี้ครับ อันนี้ใหญ่กว่าตี้ปอยก่อนเนี่ย
มันซ้ำนี่
ได้ลาบหลุนแล้ววันนี้ มัน
นั่น มันรอดแล้วตัวเนี้ย ดึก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 ถึงละ
โอ้ แต่ตี้ปอยบ่ใจ้ใหญ่อี้น่ะเนาะ
เออ
นี่มันใหญ่ว่ะ
กลางขนาด
ไซส์ใหญ่ๆ นะครับ ปลาดุกครับ ประมาณ 3 ตัวโลไป หวาน มัน ตัวที่ 3 ครับ อันนี้ตัวที่ 3 นะครับ ลืมกดถ่าย เสียดายนะ เอาเบ็ดลงกำเดียวได้ โอ้ คุณป้อหา ฮะ นะ มีคนเล่น ขอผิดแผนไป นะครับ ตัวที่ 4 เข้าคอกเดียว เอาให้หมดครับ จัดการให้หมดก่อน เอาไว้เล่นปลาเก็ด ตัวที่ 5 ปลานิลบ่ได้ก็เล่นปลาดุก หลิวดุกดิก ฟิตแฮงไปหน้อย เกล็ดหายหมด เอา เอา บ่ได้นะ ต้องเอาก่อนนะ <laughs> บึดจะบ่ได้ ตัวที่ 6 ลาบรสก็ได้ นี่ปลาดุกครับ นี่ปลาดุก ถอนทุนก่อน ถ้าเข้านี่
ฮัลโหล
ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 จำได้ละ
กด ตัวไหนก็ได้กด ก็คือ กด ใช่ กด
เอามาครับ
เลี้ยวขวา กดมาเลี้ยวขวาสามแถว บนเลี้ยวได้แหละ สามตัวบนเลี้ยวขวา
เอามาแล้ว ตัวใหญ่ ตัวกำลังกิน หย่อนไว้เลยเนาะ แจ่มครับ ตัวนี้บ่ใหญ่
คนเดียวเนอะ คนเดียวเนอะ
นะครับ ตัวต่อไป จำได้ละกี่ตัว เอาหมด
ฮะ ไปตัวนอกก็ไปในละ
จะมันละไอ้
6 โมงเบียร์ ใส่หมดแล้วเด้อ ขออย่างดีนะ มาเล่นปลาดุกเลย
นี่ ตัวติดตัวได้หมูแล้ว
คิดว่าตัว 3 บาท
<laughs> ปลาดุกบ่ตักครับ ยกอย่างเดียว แห้งไปหน่อย เกล็ดลัวะหมด ดุกดิก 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 สะสมแต้มไปก่อน
ถ้าเข้ามันก็ได้
ครับ ฮะ ฮะ อะหยังอะ
อะหยังอะ
โดนนะ ไม่ธรรมดานะอ้วนนี่ ป๋ามันเข้าอยู่แน่นะ
อีตายกะเอีย
เอาเขาขึ้นน่ะ ขึ้นลองดู
ออก 27 น่ะ
อยู่เนอะ ปลาปิ๊กอยู่เนอะ นี่เนอะ
ทางโจ้งไปมอก 27 อ่ะ เพื่อตกถึงหน้าเดียวแบบ 21 24 นะ โอ้ โอ้ แข็งแท้แข็งว่าป๋า บ่ดีตักเตื้อ บ่ดีตักเตื้อ
ที่ไหน ที่ไหน ลงไป ดวงมันมีเว้ย
ได้เผาแล้วน่ะ
ใจน้อย ตักปลาเต็มใจน้อย
รถเปิ้นอย่าว่าไหวก็หมอกเอาป๋าเผาเมื่อใดก็ได้ว่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ปามปลานิลนะครับ บ่ได้ปลานิลสักตั๋วครับ มีโม้งตังหน้านะครับ ของผมตี้ว่าได้ปลานิลนะครับ ท่านละตั๋ว ส่วนด้านในก็จะได้ปลานิลหนึ่งตั๋วนะครับ ปลานิลวันนี้ออกแค่สามตั๋วนะครับ เปิ้นปล่อยไป 105 โลเนาะ ค่าบริการก็ 200 บาทนะครับ ส่วนวันเก็บตกเนี่ยก็จะลดหลั่นตามนั้นนะครับ ส่วนป้อเอกวันนี้ก็จะเป็นแก้ตั๋วครับ ในการ เล่นปลาดุกนะครับ ก็ดีตี้เปิ้นก็แนะนำว่าเปิ้นจะปล่อยปลาดุกตวย ก็เลยเอาอกไก่มาตวยนะครับ มาลองดู ก็มีผลประกอบการถือว่าก็บ่ปามนะครับ โอเค เดี๋ยวป้อเอกเก็บของเก็บครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันกำ มาดูกระชังของป้อเอกครับ กระชังแดงคู่ อันนี้ของน้าเปิ้นนะครับ ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับ ป้อเอกเนี่ยให้ดูผลงานปลาดุก เป็นปลาดุกทั้งหมดนะครับ เนี่ย นี่ปลาดุกทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ประมาณ 10 กว่าตัวครับ ไซส์สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณสัก 5 โลได้อยู่ 4 โล ประมาณสัก 4 โล โอเค เอ้ย พี่ได้กี่ตัว แปดตัว ปล่อยน้อยไปหน้อยนะ <laughs> โอเคครับ ก็ผลประกอบการก็ประมาณนี้นะครับ ได้ปลาดุกประมาณ 10 กว่าตัวครับ ก็ถือว่าถอนทุนนะครับ ไปตั๋วทันนะครับ มาเล่นปลาดุก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอ้ ปลากิน โอ้ <laughs> ยังได้เนี่ยตัว <laughs> เออ ยังได้นะ ปุ๊บ ไปเลยละ นี่นะครับ ปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับ ก่อนจะปิ๊กบ้าน กินนะซื่อ โอเค โอเคครับ ผลงานของพ่อเอกวันนี้นะครับ เนี่ยฮะ ปลาดุกทั้งหมดเลยนะครับ กี่กิโลวะ ก็ประมาณ 3 กิโลครึ่งนะครับ ไซส์ประมาณเบ้อๆ โอเคนะครับ ถือว่าวันนี้แก้ตัวได้ทันนะครับ ปลาเกล็ดไม่ได้ ได้แต่ปลาหนังนะครับ โอเคครับ นี่ วันนี้จะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ฉู่ฉี่ <laughs> วันนี้จะทำฉู่ฉี่ปลาดุกนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้รวนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโหระพา มีกะทินะครับ มีพริกแกง ซอสรสดงรสดีนะครับ นี่ฮะ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาผัดกันนะครับผม ว้าว
แกงครับ ใส่พริกแกง ใส่หมดเลยนะครับ เราต้องการความจัดจ้าน เราทำการนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะนึ่ง ใส่ปลานะครับ
น้ำตาลนิดหน่อย รสดีนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อย พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไป โหระพา ใส่เข้าไป
หอมๆ
โอเค สุดยอดนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย รสชาติจะออกเผ็ดนิดนึง หวานหน่อย แล้วก็มันๆ เค็มๆ นะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ เมนูฉู่ฉี่ปลาดุกครับผม อาจจะเหลวๆ นิดนึง <laughs> ตามสไตล์ ว้าว เหมาะๆ ครับ นี่ครับ ควาย ขอสักกำเด้อ ฮู้กั๋นนะครับ ฮู้กั๋นนะครับ ยาฆ่าเชื้อ หมาก็เห่าล้ำเหลือ ให้เนยเด้อ โอเคครับผม